จะแม่นต่ำกัน เหาะมาบ่ ฮะ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวโบสายลุยค่ะ เสียเจ้ามาน้ำไผ
มาคนเดียวครับ
เจ้าคือ ตอนนั้นเจ้าอยู่ไส
ไหนอยู่ไหน
ไม่ไม่ใช่ไปทำธุระบ่
อ๋อมาจาก
มันบินมาเลยเอาขนาด
เพราะมันกันกับเจ้านั่นล่ะ
เออบอคอยว่าได้บิน
เมื่อวานจะไปอยู่ไสมา
ร้อย สารคามร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นครพนม
แต่ก็ยังมาทัน
งานเขาบอกแล้วจะต้องมาเลยเนาะเออ
ใช่บ่
ไม่มาเดี๋ยวก็โดนด่าโดนว่าเอ๊ะ
บ่
ทำไมบอกแล้วทำไมไม่รู้จักมงจากมา
เออ
เออเวลาเขามาก็ผิด ทำอะไรก็ผิดหมดแหละเธอเอ้ยตะคอ
<laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลยจะร้องไห้แล้วนะผัวทิ้งหนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนู น้ำพริกปลาทูของหนูมันกร่อยล่ะไอ้ยะ มานั่งผู้เดียวพี่น้องผัวไปใส่วะ หาผัวด่วน
อะไร
เอาชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะ
บ่เห็นบ่ลานปิด
เอาร้านก็เปิดอยู่ดิ
บ่เปิด
เอาเอาเสียงหมด
เอาเอาปิดจังไหนปิด
เบิ่งผัวเมียคู่นี้มาอีกแล้วเด้อเมื่อกี้สอรอกับเสียดมนะนี่มาหาเรื่องอีกแล้วนะคะทุกคนงามแล้วแล้ว งามแล้ว สวยแล้ว
อยากอายเดี๋ยวว่าเคยใส่
ท้องบ่ไล่ว่าเป็นหยังดอกท้องข่อยตีลาย
ไม่ไล่ไล่ของ
ลูกหนึ่งเพิดงามพี่น้อง
มึงสู้ที่หนึ่งของเจ้าของเหรอมันเป็นจังไหน
บรรยากาศข้างในก็ยังแซนไม่เสร็จนะ แล้วรอเดี๋ยวรอเขาอันนี้ก่อนนะคะเราค่อยเข้าไป มาแล้วค่ะเขาจะเข้าเข้าพิธีมั่นแล้ว
อันนี้มันเสร็จแล้วเข้าห้องเลยเปล่ะ
เอาก็ต้องถามพ่อแล้วพ่อ
เข้าห้องเลยไหม
พ่อใจพ่อพ่อจะย่อมไหมลูกเสียบริสุทธิ์บ่
อันนี้เออ มั่นเสร็จแล้วก็ต้องเข้าห้องเลย
เข้าห้องเลยแหละ
เว้าไปเว้าไป
ไม่เข้าห้องน้ำไปปวดเยี่ยวไหม เข้าห้อง
อ่าเรามาดูนะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหมนี่อ๋อ นี่แหละเจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าว โอ้
<laughs>
นี่ก็ เอา ฮัลโหล เอ็งมีเบอร์สีแจ็คไหม
มาค่ะเราจะเข้าพิธีแล้วมัดเอาเลยโอน มัดเอาเลย
เออ
โน่นไปนั่งข้างในเนี่ยฝั่งนู้น
เออ
ครับ
อันนี้นี่ก็ได้ได้คะแนน
เราผ่านงานมาเยอะแล้ว
แล้วก็ยกพานเนี่ยให้พ่อกับแม่
อ๋อสอนไป
จ้ะ <laughs> เนี่ยหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาเออ
ป้า
ขยับเข้าไปอีกหน่อยนึงขยับตัวเองมานั่งนี่นี่นี่เออสละ โอ้ยเนาะ
สอนเนี่ยนะ
<laughs> ใจสอนเนาะแนวนี้ก็ได้
ผู้ใหญ่เนาะ
แนวอื่นก็ไม่ได้สอน
<laughs> นั่นแหละซีดเออซีดแน่จังหน่อยเออสันละ เออ
ไม่ใช่
อ่ะแนมกล้องซะก่อนเด้อห้าสี่สามสองยิ้ม
นี่กินนุ่งใจดีเอาขัดอีก
เออ
เออขัดบีเต็ง
เอาไปนี่ฮะครับนี่ฮะครับนี่ฮะ
เออขัดมาบีเนาะขัดมาบีเต็ง
เฮ้ย
คอนหม
เออโอเค
แม่
เอายก
เออ เออโอ้ยเนาะนั่นแหละนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
ไม่เบอร์มืด ไม่เฮง
เอาหันหน้าหันยก
ยก
ยกยกนี่ให้แม่ก่อนเออ ให้แม่ก็พอทั้งผุนก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
ถวายพ่อ เมื่อก็ยกถวาย
เป็นบรรยากาศนะคะ
เจ้าตีนี่
คุณพ่อครับ <laughs> ปานยกให้ฝั่งนี้ทีนี้น่ะ กราบลงก่อนกราบแม่ลงเอา ปล่อยปล่อยปล่อยผ้าละก็กราบลง
กราบ
กราบเออ
สามครั้งเออ
นั่นละ
เออ กราบ หันหันมานี่อีกหันมานี่
จ้า จ้า
หันมาทิศตะวันออกหันมาทิศตะวันออก
อ่าหันมาพี่หันมายกฟังนั่งพี่เออ
เรียบคาเด้อ
โกนอ่านเคลียร์
เออ
เคลียร์ดีมเก่งมือ
นั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าเธอกินโรซีดา
โกน
เธอกินโรซีดาไอ้ใหญ่หรอ
<laughs> อ่าปล่อยปล่อยกราบนี่ปล่อย กราบบัดนี้เออ
เออสามครั้งเด้อสามครั้งสามครั้งเออ
เออ
เอายังอียังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาเอาไปว่างไปก่อนเออหันหน้ามาบัดนี้หันหน้ามาบัดนี้เออ
ยังไม่เสร็จที่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวก็
อ่ายกเงินเนาะ
เขาก็ให้แม่น่ะแหละ
อ่ายกเงินนี่ให้แม่
เออก็ให้แม่ก่อน
ยกเงินนี่ให้แม่ฝั่งนู้น เอ
เออก็ให้แม่ก่อนนั่นแหละ
อ ยกเออเปิดออก
เอ้ยถือโชว์ก่อนถือโชว์ก่อนถือโชว์ก่อน
เอาโชว์ก่อนเอา
อ่าหันมาทางนี้ครับ
เอาเรียงเรียงได้แม่นั่นแหละ
ถือโชว์ก่อนถือโชว์ก่อนถ่ายรูปก่อน
นับ นับนับเป็นแล้วอะไรแล้วก็ครบแล้วอะไรแล้วเออเรามันประมาณสี่หมื่นสามหมื่นอะไรก็เอาไป
เออ เอาถ่ายหัวก่อนเด้อถ่ายหัวก่อนเด้อจ้าเด้อ
มันสี่แสน
คุณพ่อคุณแม่มองกล้องมานะครับ
มันสี่หมื่น
สี่แสน
สี่แสนแต่มันมัน
อ๋อสี่หมื่น
มันสี่หมื่นสี่แสนมันสี่หมื่นแม่
มันสี่หมื่น
จำได้นะ จำได้แค่นั้นแหละ ไม่ไม่ต้องติ๊กไว้ ใช้ในสมอง
โอเค
สี่หมื่นสี่หมื่น
อ้าววันนี้หันมา
ที่งานกับที่ทั้งหมดเนาะ
สามครั้งสามครั้งโกนหน่อยเด้ง
เออ
พระพุทธธรรมพระสงฆ์ โอ้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ใส่ใส่
ใส่ ใส่คอก่อน
ใส่ทองก่อนแล้วก็ใส่แหวน
ใส่คอแล้วก็ใส่ข้อมือแล้วก็ใส่แหวน
ใช่
มันจังแมน
อาเจ้าเนี่ยว่าโกนอะไรโจ
เอายิ้มไป
เออ
ถือแต่ตลับ
อย่าสั่นนนอย่าสั่น
อย่าสั่นหันหันหันมาสิเออขยับไปอีกเอาขยับไปอีกถือขึ้น
อย่าสั่นนนอย่าสั่นใจนิ่งๆ
เอ
ไม่งั้น
อ
หันมองมาที่กล้อง
ทองก็ใส่ให้ก่อนก็ได้
พี่นุ่นเหยียบเข้ามานิดนึง
นั่นแหละ
หนึ่งสอง
ในคอนั่นน่ะ
ยิงยิงยิง
ขอมือคนละข้างชี้หาแหวนนี้ อ่าน้องลมด้วยชี้หาอย่างนี้ อ่า
เนี่ยพ่อแกยิ้มตลอดเลย
<laughs>
พ่อแกยิ้มตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยตั้งแต่เข้ามาเลย
โอเค ต่อไปขอถือตลับตลับสร้อยก่อน
ขนาดใส่แมสพ่อยังยิ้มอ่ะ
ใส่ใส่สร้อยก่อนเด้อ
อ่าถือก่อนถือก่อนถือด้วยกันก่อน
เอออ๋อเนาะ
ใส่แม่ได้ยิ้มเห็นที่ไหน
อืม
ยกขึ้นนิดนึง โอเค
โอ้ยปวดขาแล้ววัน
ยิ้มไม่เห็นฟันว่ะ
เห็นฟันอย่างเดียว
เริ่มใส่เลย
อ่าใส่เลยจ้ะ
เออถ้าไม่เห็นฟัน
เอาใส่ใส่คอก่อน
โอ้เมียแต่เลี้ยวจะดิมา
ใส่คอก่อน
คอก่อน
ลงอยู่มัน โอ้ผมอยู่สู้มันดีดิ
คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะคะ
เอาก้มยกมือไหว้ด้วย
ยกมืออันยกมือไหว้ยกมือไหว้ก้มเอ
เออก้มยกมือไหว้ด้วยเออ
อ ก้มเอ อสละ
หันมามองทางนี้หน่อย
เฮ้งือมูเจอดะมูไปได้เอิมจากเลย
เอาก็ใส่ก่อน
ใส่ข้อข้อมือ
ไม่มือมือมือ
ซ้าย
ข้างไหน
ซ้ายตัวเนาะซ้ายเลย
ซ้ายได้เนาะ
ซ้ายเลย
ห้องที่ดีข้างนี้เนี่ยเออ
เออมือมูทางนี้
มือซ้ายดีกว่ามือขวา
เออมือมู
ใช่มือซ้ายเด้อ
ต้องใช้มือซ้าย
เอายิ้มด้วย
เออยิ้มด้วย
หันมามองกล้องหน่อยครับหันมามองกล้องหน่อย
เออ
มือซ้ายนำหนัก
เจ๊เจ๊
ได้จับ
มือซ้ายนำหนัก
จับค้างไว้ก่อน
จับค้างไว้จับค้างไว้เออ
หนึ่งสองน้องนนท์ครับหนึ่ง
อ่าเจอเจ๊
อ้าว
สอง
มือมู
เออ
มือมูได้เหรอ
แหวน ต่อไปแหวน
อย่ายกที่ทางเหนียว
เอาใส่แหวนใส่แหวนนิ้วไหน
อย่ายกไหวเขา
นิ้วชี้บอก
เจ้าบ่าวอย่าไปหลงไหว้เจ้าสาวนะ
อย่าเผาอย่าเผาไปไหวเจ้าสาวเด้อ
อย่าไปกราบตักเจ้าสาวนะ
แน่นะ
มือมูทางนี้เลย
หันมามองกล้องหน่อยหันมามองกล้องหน่อย
ไม่มือได้จีไหม
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยอย่าไปอย่าไปกราบตักเจ้าสาวนะ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
เอาเจ้าสาวเจ้าสาว
จับค้างไว้ก่อนจับค้างไว้ก่อน
ก้นก้น
จับค้างไว้
จับแหวน
เอาหอมมือด้วยหอมมือด้วยใส่แหวนเสร็จ
จับแหวน
เออหอมมือด้วย
หอมมือด้วย
อ่า
พ่อมันมื่นจีนี่นะ
แหวนพี่นุ่นฉีกนิ้วค่อยออกฉีกนิ้วค่อยออกอ่า
เออ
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 ถ่ายแบบใจเจ้า
มันมื่นจีนี่นะหนุ่มจีนี่
โอเค
เอาใส่แหวนเออหอมมือด้วยอันนี้
เดี๋ยวไหว้ไหว้ไหว้เดี๋ยว
เออ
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 เอาไหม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 
อ๋ออะไรอีกนั่น
เดี๋ยวแหวนผู้ชาย
ด้วยนะหอมด้วยนะหอมด้วยหอมนะ
ไปเออ
สั่นทำไมมือต้องสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
<laughs> สั่นแน่สั่นสู้เด้อน่ะสั่นสู้
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
หอมมือด้วย
นนท์ไหว้ขอบคุณก่อนนนท์ไหว้ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉากสุดท้ายฉากสุดท้าย
หอมมือน้องนนท์ด้วย
เอามือด้วย
หอมแน่หอมแน่
เอาหอมก่อนหอมก่อน
หอม
หอมอะไร
หอมเลย
นั่นบอกเออ
หอม หอมเร็วหอมเร็ว
ไอ้รักเขาไหมเออ
เออหอมหอมมือ
ดูนี่
หอมเร็ว
เวลาอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ทำเป็น
หมดแล้ว เอาไว้ หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มก่อนผู้ชายหอมแก้มก่อน เออ เออ ยังไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้น
โควิด
รอแต่ง อันนั้นรอแต่งครับโอเคไม่เป็นไรครับ
รอรอเอาหอมมือก็พอเนาะเอาหอมมือก็พอ
เดี๋ยวผมไปเอาหอมหลัง
อยาก
เออ
คิวมาให้ก่อน
ได้แบบไหว้ตรงนี้
เออ
แต่คงไม่ได้ยิน
เดี๋ยวอันนั้นไว้แต่งอันนั้นไว้แต่ง
อ่ะพี่สั่งเลยพี่ เออมันก็ได้
ผูกข้อมือเนาะบัดนี้เนาะมาเด้อบัดนี้เด้อไผสิผูกข้อมือจักบาทควักเอา
มีจะบาทมาห้องวะ
พี่นุ่นนั่งนั่งตรงเลย
นั่งแบบนี้นี่
นั่งแบบนี้เลย
นี่นั่งแบบนี้นี่
เอาดะตรงนี้ก็ได้ดะ
เอ อ
นุ่นพับเพียบเข้าพับเพียบเข้าหากัน
เออ
ครับ
เพียบเข้า
นี่เออ
ลืมเอาเงินเหรียญจากบ้านมาอีกว่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องสาวโบสายลุยได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ